สวัสดีครับป๋าจอร์จอินดี้ ตอนนี้เราอยู่หน้าหมู่บ้านพฤกษานะ ฝั่งหมู่บ้านป๋าจอร์จอินดี้ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวตลาดนี่ตลาดมุมนู้น เรียกว่าตลาดคลองเจ้านะฮะเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศอัปเดตหน่อยเนาะ โอ้บรรยากาศ ก็ง่ายๆจักรยานเพื่อนๆจักรยานนี่ออกกำลังกายไปด้วย นะครับขี่จักรยาน ออกกำลังกายนะครับไปซื้อกับข้าวฝั่งโน้นเดี๋ยวไปฝั่งโน้นเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศไปซื้อกับข้าวฝั่งโน้นเนาะ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มเลย โอเค ไปแล้ว เพื่อนๆบรรยากาศ นี่ก็ถนนสุวินทวงศ์นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็ ขี่รถ ไปฝั่งโน้นเลยนะฮะด้วยบรรยากาศ นี่มุมนี้ก็เป็นมุมเลี้ยวตรงสะพานเพื่อนๆ ตรงสะพานลอดเนาะ เดี๋ยวเรา เข้าประตู อีกด้านนึงเนาะไปประตูอีกด้าน จักรยาน ออกกำลังกายไปด้วยเพื่อนๆ โอเค อ่ะ นี่ประตูดังอ้อม โอเค เราก็ดูรถแล้ว สว่าง โอเคเลี้ยวเลยครับเพื่อนๆเลี้ยว นี่บรรยากาศเพื่อนๆนี่ ตอนนี้ก็ประมาณ 6:30 ได้เนาะ จักรยานเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวไปอัปเดตตลาดหน่อย รถเยอะแยะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นจิ้มจุ่มเนาะ ป๋าจอร์จอินดี้ก็ไม่ได้มารีวิวนานแล้ว นี่ก็เป็นร้านข้าวแกงคาเฟ่นี่ เรามาด้านหลังเนาะ รถจอดเต็มเลยนี่เดี๋ยวเราเข้ามุมตลาด นี่บรรยากาศนะครับ หมู่บ้านฝั่งนู้นก็เป็นหมู่บ้าน เดี๋ยวเราหาที่จอดรถเนาะ วันนี้เป็นวันเสาร์เพื่อนๆ เราจอดเต็มเลยแหละ จอดได้เนาะ ถึงแล้วถึงแล้วนี่จักรยาน นี่จักรยานเรามีเกียร์ด้วยเพื่อนๆมีเกียร์ด้วยเห็นไหม ธรรมดาคันนี้ เกียร์ด้วยเนี่ย นี่เกียร์ไม่ค่อยได้ใช้ โอเคฝั่งนี้เราขายเสื้อผ้า ตรงนี้ขายเสื้อผ้า นี่ก็ของ gift shop เนาะฝั่งนู้น อ่ะเดี๋ยวเราเดินเข้ามุมนี้ดีกว่าอ่ะ ชมตลาดชมตลาด ชมตลาดชมตลาด โอ้คนเยอะแยะเลย เรามุมไหนดี มุมไหนดี ผลไม้ฝั่งผลไม้ มีอะไรดี เดี๋ยวเราตัดทางนี้ดีกว่าเพื่อนๆ ไก่ ของแห้ง ไก่ โอเค เรา เดินไปด้วยวิวไปด้วย อะไรดี วันนี้เป็นวันเสาร์ด้วย เดี๋ยวเราไปตรงมุมตลาด ไปนู่น ที่มุมนี้ปลา เดี๋ยวเราไปหาผัก ดูผักอะไร วันนี้วัน เสาร์ เราก็เดิน รีแลกซ์ โอ้ ของกินเยอะแยะ มีไก่ โอ้ยาวเลยนะเพื่อนๆเนี่ยเดินผลไม้ หาผักให้มุมนี้ผลไม้ มีอะไรบ้างเรา หามุมผักใบเพื่อนๆ ผักใบ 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 อ่ะเจอมุมผักแล้ว คนเยอะคนเยอะ เรา ผักที่เราอยากได้ ผักที่เราอยากได้ เพื่อน ผักอะไรที่เราต้องการอีก นู่นไปเจ้าใหญ่ดีกว่าไปเจ้าใหญ่ โอ้ ผักเจ้า มุมนี้ เจ้า ไหนอะกระเจี๊ยบมีบอกระเจี๊ยบมีได้แล้ว อ่ะ เราได้แล้วอ่ะ มะเขือหนึ่ง เอามะเขือ หนึ่ง มะเขือ เอามะเขือเป็นสี เลยสองโอเค สองแล้ว อ่ะกระเจี๊ยบโอ้ใหญ่น่ากลัวมากแล้วได้แล้ว ทานบ้างสิ เรา ปลา กับข้าวเราก็ไม่รู้จะเลือกอะไรเนี่ยเพื่อนๆแกงเกินก็หมดแล้วเนี่ย เราอยากได้ลาบอ่ะลาบเหรอ สงสัยเราต้องหาแกงหน้าบ้านแล้วเพื่อนๆหาแกงหน้าบ้าน อ่ะโอเคเราปิดคลิปแค่นี้ก่อนเพื่อนๆ